สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่างผู้คนสร้างบ้านอีกเช่นเคยนะครับเนาะเดี๋ยวมื้อนี้สิมาอัปเดตหน้างานครับผม เดี๋ยวอัปเดตหน้างานที่เฮ็ดมาแล้ว10มื้ออายุประมาณนี้ครับผมอันนี้ก็ลื้อออกหมดแล้วไม้ก็เหลืออยู่นิดหน่อยครับผม งานตรงนี้ก็ เอาเหล็กเปลี่ยนจากไม้นะครับเนาะเปลี่ยนจากไม้ที่เขาลื้อออกมานี่เปลี่ยนเป็นเหล็กอันนี้ก็ ใส่ไปแล้ว สอง ชั้นแล้วครับผมนี่เริ่มทยอยใส่แล้วหน้างานนี่เฮ็ดมาครับประมาณ10มื้อครับผม10มื้อก็ได้ประมาณนี้ครับผมหน้างาน10มื้องานนี้กำหนดเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งก็พอดีอาจน่าสิทันอยู่ คนงานอยู่นี่กับ เก้าคนเก้าคนพอดีเก้าคนกับผมรวมกับผมเก้าคน งานก็เดี๋ยวเขาไปทยอยตัดเหล็กใส่ กับผู้ใดอยากติดต่อ คุยเรื่องงานกับผมก็ติดต่อมาได้นะครับเนาะผมมีสามช่องทางติดต่อกับผมหนึ่งช่อง YouTube สองเพจ สาม Facebook ส่วนตัวช่อง YouTube ก็ชื่อช่องก็ ช่างผู้คนสร้างบ้านแล้วก็ช่องเพจก็ช่างผู้คนสร้างบ้านแล้วก็ ไอเฟซส่วนตัวก็ไอผู้คนนครพนมนะครับเนาะ ผมมีสามช่องทางครับผม เบอร์โทรก็ 0917026876ครับผม นี่ครับผมหน้างานกับประมาณนี้ครับผมใครสนใจอยากคุย เรื่องงานหรือว่าคุย เรื่อง ส่วนตัวก็ ทักเพจทักหยังเข้ามาได้ครับผมอยากคุยคำอยากคุยกับผม การส่วนตัวก็โทรนะครับเนาะ บ่ต้องรอนั่น โทร หน้างานนี่ก็เป็นไรครับเห็นได้เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิทยอยใส่เหล็ก เหล็กเข้าเฮาก็เตรียมไว้หมดแล้วครับผมนี่ กล่องดักมาเลย เหล็กเข้าไปเตรียมไว้หมดแล้วแล้วมื้อนี้ก็สิไล่ทาสี ไล่ทาสีอันนี้
ปีนน้ำให้ได้ปีนน้ำให้ได้
เชื่อมไว้หมดแล้ว นี่ครับผม เหล็กเข้าไล่ทาสีก็สิไล่ขึ้นมื้อนี้นะครับผม เขากำหนดงานนี้กำหนดไว้เดือนหนึ่งอาจสิแล้วก่อนเดือนหนึ่งนะครับเนาะ งาน
เปิดเอากันเลย
เอาละครับท่านผู้ใดอยากทักทายอยาก คุยกับผมกะทักมาได้ครับผม ตามช่องทางที่ผมบอกไปแต่ต้นคลิปเนาะครับเนาะ อันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้กับผมมีอย่างไรครับผมผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับ